สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Super Star กีกี้ครับ กับคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest Server ห้าร้อยห้าสิบ กับ ไอ ดี Metal Knight สุดแข็งสุดตึงสุดโหด สุดอันตรายครับ ตัว เอส เอส อาร์ บวกตัวล่าสุดครับ แต่เราเป็น Metal Knight ที่เต่าช้า สไตล์ช้าที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ โอ้โห ทำไมดวงออกของมันแย่แบบนี้วะ มีกลุ่มแชท Facebook นะครับ เกี่ยวกับเกมวันพั้นแมนถ้าเกิดอยากจะเข้าเนี่ย ทักมาเลยที่ปักกี้พาวันสุดเกตครับ สำหรับคนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเข้ากิลเนี่ย ทักพี่ส่วนตัวมาได้เลยนะครับ ทักใน Facebook นะฮะ ชื่อ Facebook ก็ตามนี้เลย ทักมาปักกี้พาวันสุดเกตที่ขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะดึงเข้ากลุ่มแชท และพอเข้ามาในกลุ่มแชทให้บอกด้วยว่าต่อคิวเข้ากิล และเดี๋ยวเขาจะ run คิวให้ เพราะตอนนี้กิลเราคนแน่นมากคนเต็มเลย แต่ว่ารับทุกคนแน่นอน และตอนนี้กิลกีกี้ของเราก็เป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยห้าสิบ ครับ โอ้โห พลังนี่นำโดดที่สองมาเลยนะ ยึดเซิร์ฟเวอร์สำเร็จจนได้ครับ แต่มันมีอะไรขัดใจนิดหนึ่งนะ เรื่องของชื่อกิลเนี่ย <laughs> มีใครเอาชื่อตัวเองมาตั้งชื่อกิลไหมนะครับ ความจริงเนี่ยเราอยากได้ชื่อกิลห้าห้าศูนย์ตลอดไป ซึ่งเป็นสโลแกนของเราอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่ากีกี้น่ะเล่นตลอดไปครับ ไม่มีคำว่าไปตลอดนะครับ อยากได้ชื่อกิลนี้มากเลยอ่ะ น้องฟิลร้อยเซิร์ฟ สละชื่อกิลให้พี่ได้ไหมน้องชายนะครับ อยากได้ชื่อกิลนี้นะกลับมาครับ เงื่อนไขการเข้ากิลแทบไม่มีอะไรเลยครับ ขอแค่คุณเป็นคนไทย อายุไม่เกี่ยว <laughs> เป็นคนไทยเราก็ขยันเล่นเล่นทุกวัน พลังไม่เกี่ยวตัวละครที่มีกากแค่ไหนก็ไม่เกี่ยวครับ รับทุกคนแต่คนที่เข้ามาแล้วต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนั่นก็คือออนไลน์ให้บ่อยๆครับ อย่างน้อยเนี่ยไม่ได้ออกขึ้นออน ยี่สิบ ชั่วโมง สิบเก้า ชั่วโมงอะไรแบบนี้ขออนุญาตเตะออกนะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์คนที่กำลังต่อคิวเข้ามานะครับ เนี่ยต่อให้พลัง แปดหมื่น นะรำแบบอิอินะครับ ออน เก้า ชั่วโมงใช่ไหมเราเข้าใจว่าอาจจะไปโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าเกิดคืนนี้เขายังกลับมาออนอยู่แล้วก็ให้เขาอยู่ต่อเลยแบบนั้นตัวละครไม่เก่งไม่เป็นไรเลยนะพลังน้อยไม่เป็นไรเลยขอแค่ขยันเล่นนะครับ ถ้าขึ้น สิบห้า ชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่แล้วนะเริ่มจะบิดและเริ่มไม่สม่ำเสมอแล้วก็ขอพื้นที่ตำแหน่งในกิลเนี่ยให้คนที่กำลังต่อคิวอยู่เพราะฉะนั้นเข้ากลุ่มแชทมาต่อคิวได้ไม่มีปัญหาครับทุกคนและไหนๆก็ได้ ไอ ดี ของ Meta Knight มาแล้วนะครับ เมื่อวานก็เลยหน้ามืดไปจัดอันนี้มานะฮะหนึ่งร้อยกว่านะครับ แต่ว่ามันเป็นแพ็คที่คุ้มนะ เพราะว่ามันอยู่ได้ทั้งหนึ่งเดือน ได้เพชรรวมๆนั่นแหละวันละร้อย เดือนนึงก็ สามพัน เพชร อันนี้ก็เลยคุ้มก็เลยจัดมาหน่อยแล้วกัน ไม่ได้บานปลายแต่อย่างใด แล้วก็อีกอันนึงที่จัดมาก็คือกองทุนเติบโตนะครับ เมื่อวานนี่โอ้โหเพชรเหลือยี่สิบห้า เล่นไปได้ยังไงก็เลยไปจัดมาครับได้เพชรมาเต็มเลย ใช้ซูรุ่ยซูร่ายจนเพชรเหลือ พันสอง ใช้แบบโอ้โหเละเทะไม่สนอนาคตแล้วกีกี้นะครับแล้วก็พลังวันนี้เนี่ยน่าจะจบแค่อันดับเลเวลสี่สิบห้านะเลเวลสี่สิบห้าไม่น่าอัพเป็นสี่สิบหกครับเพราะว่าต่อให้ได้พลังงานช็อกโกแลตตอนหนึ่งทุ่มก็ไม่น่าจะขึ้นทันขาดตั้งเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยพลังงานพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้น่าจะสี่สิบหกและเห็นเขาบอกมาว่าเลเวลสี่สิบหกเนี่ยเลเวลพลังจะไปไวเหมือนว่าสี่สิบหกจะปลดล็อกอันนี้ครับที่อัพพวกดาวอัพพวกดาวม่วงแล้วก็จะได้พลังเยอะๆนะฮะมันจะปลดล็อกตอนเลเวลสี่สิบหกแต่ปลดมาพี่ก็เหมือนจะไม่ได้อะไร <laughs> ดาวไม่อยู่แค่นี้ ถ้าเป็นดาวบนบ่าเนี่ยฮึบนะลามมาถึงนิ้วนางมาเป็นแหวนรุ่นสิบล้อสวนทางมาส่องไฟหูตาแตกแต่ในเกมไม่มีเลย ดาวหายไปไหนหมดเนี่ยไปอัพแต่เมทัลไนท์อยู่ตัวเดียวเนี่ยไม่อัพตัวอื่นเลยอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปเมื่อวานเราได้น้องเจครับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์มาอยู่ในกิลด์ของเราแล้วนะครับน้องเจเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เมื่อวานเจอกันในไลฟ์สดของกีกี้ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับใครที่ยังไม่เคยคุยกับพี่นะเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันหรือว่าชอบเกมนี้เคยดูช่องพี่ผ่านๆอะไรแบบเนี้ยเข้ามาทักได้ในไลฟ์สดนะครับไม่ยิงคุยทุกคนเองเป็นกันเองเลยนะไลฟ์สดทุกวันตอนหนึ่งทุ่มแล้วกันนะครับน้องเจก็เนี่ยแนะนำตัวว่าเติม หมื่นสี่พัน ขาย เจ็ดพัน ใครสนใจไปจัดมาได้ไอดีน้องเจฮะ หมื่นสี่พัน ขาย เจ็ดพัน ไม่รู้ว่าขายจริงไหมแต่ตัวละครโคตรโหดเมทัลไนท์แกโคตรไวเพราะว่าไม่เกลือความไวไงความเร็วเมทัลไนท์ของน้องเจสองร้อยแปดสิบเจ็ด เพราะว่านี่ของทองโจมตีความเร็วอัดไปสองดาวของทอง เอช พี ความเร็วอัดไปสองดาวโอ้โหแค่สองอันนี้ก็เหลือเฟือแล้วอะและนี่ใส่ไปอีกบวกความเร็วอีกสี่สิบไวแบบนี้ไวที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้แล้วครับเมทัลไนท์เนี่ยขนาดของที่สองครับ ของที่สองเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะมีเมทัลไนท์เหมือนกันแต่ว่าเขาใช้หน้ากากหวานในการ boost ความไวหน้ากากหวานของเขาไวสองร้อยยี่สิบเพราะว่าน่าจะเกลือเหมือนเรา <laughs> เกลือความไวเหมือนเราแต่ด้วยความเป็นหน้ากากหวานครับเขาก็เลยมีความไวมากกว่าเรานะในขณะที่เมทัลไนท์ของกีกี้นั้นไวหนึ่งร้อยหกสิบแปดฟังไม่ผิดหรอกครับอันนี้เมทัลไนท์กีกี้ฮะ ของทองเห็นนี่เป็นโจมตีฮะโจมตีเลือดคือเน้นโจมตีความไวไม่เน้นก็กลายเป็นไม่ได้ออกอะเราก็เลยพลิกแพลงครับไปรีดาวตอนแรกอะเราเอาเนี่ยไอ้โจมตี เอช พี เนี่ยอัพดาวไว้คนเก่าเขาเล่นไว้เราเลยไปรีทิ้งและเอาดาวมาอัพพวกนี้ฮะกระโปรง เมทัลไนท์ใส่กระโปรงโจมตีความเร็วหน่อยนะครับแล้วก็เนี่ยของเขียวยังต้องอัดดาวเพื่อให้ได้ความไวมาเพราะงั้นสู้ใครไม่ได้นะเดี๋ยวลองสู้กับที่สองให้ดูนะครับซึ่ง ความไวหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนี่ยมันน้อยกว่าที่สองใช่ไหมที่สองมันได้ความไวจากหน้ากากหวานสองร้อยยี่สิบแต่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้ากากหวานมั้งก็จะไวแค่ร้อยกว่าๆนะครับสำหรับไอตัวฟูบุกิแล้วก็ตัวของเมทัลไนท์ของที่สองเนี่ยฮะเนี่ยมันจะไวแค่ร้อย ร้อยเก้าสิบหน่อยๆมั้งนะครับแต่เราเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดถ้ามีมูเมงไรเดอร์ boost ความไวให้ก็น่าจะเกินนะครับลองสู้ที่สองดู ลองสู้ไปเลยครับกีกี้ เอาละมาถึงครับเริ่มเกมมาหน้ากากหวานเขาเปิดก่อนอยู่แล้วครับห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอแต่ทำไมไล่ตบไปที่เมทัลไนท์ตบทีหน้าหงายโดนสองตัวและเนี่ยมูเมงไรเดอร์ boost ความไวมาเมทัลไนท์ของกีกี้ได้ออกก่อนนี่ไงเห็นป่ะเรายังพอได้ออกก่อนแล้วก็โอ้โหยัดแครอทเข้าหน้าเรียบร้อยเลยครับแล้วก็โซนิกปิดเกมฝังสี่เงาใส่ทุกคนรอยดาร์ชายตบที่สองร่วง เนี่ยฮะมันต้องพลิกแพงแบบนี้ถ้าพี่ไม่ทำความเร็วเมทัลไนท์แบบอัพดาวให้พวกของเขียวของฟ้าพี่ไม่มีทางสู้เขาได้เลยเพราะว่า ไอ้ฟูบุกิกับเมทัลไนท์ของเขาอะจะออกก่อนออกมาว่าอะไรเราตายต่อให้เมทัลไนท์มีหลบหลีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตายแรงขนาดนี้นะส่วนน้องเจเนี่ยไม่มีทางสู้ได้น้องเจเมทัลไนท์แกไวเกินไปฮะไวไวที่สุดแล้วสองแปดเจ็ดเดี๋ยวลองสู้ให้ดูนะ สู้กับน้องเจนะยกเว้นว่าฟลุกเราโดนเมทัลไนท์ยิงไม่ตายเนี่ยเราถึงจะสวนเขาได้นะครับเปิดมาด้วยเมทัลไนท์ของเขาอยู่แล้วครับแล้วก็ระลมยิงแบบกดดันขั้นสูงสุดกีกี้บอกว่าโดนแครอทยัดที่หน้าสองล้านเก้า โอ ที เค เลยเนี่ย เหลืออะไรอะเหลือมูเมง โดนทัตสึมากี้เรียบร้อยครับโอ้ ไม่ไหวเจอตัวน้องเจไม่ไหวว่ะนะเล่นกันยาวๆนะครับอยู่กิวเดียวกันละเดี๋ยวจะพาไปวอนมันน้องเจยืนเป็นหน่วยประจันบานไปเลยนะ พิมพ์บอกหัวกิวในแชทได้เลยต่อคิวนะใครเข้ากลุ่มแชท Facebook แล้วนะครับพิมพ์บอกหัวกิวในในแชทได้เลยนะว่าต่อคิวเข้าคิวเพราะว่ามันมีลำดับกันอยู่นะครับหลายคนส่วนตัวพี่มาขอบคุณมากๆเลยนะมาเล่นด้วยกันเยอะๆสนุกดีครับคนไทยถ้าเกิดว่าเซิร์ฟห้าห้าศูนย์คนไทยเยอะแบบเนี้ยพี่ก็ไม่น่าไปห้าห้าห้าครับเพราะว่าห้าห้าเนี่ยการแข่งขันมันน่าจะสูงเนาะคนมันน่าจะตีกันเยอะนะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่หกของเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับเราก็ได้โซนิกเข้าทีมกันทุกคนนะน่าจะทุกคนคนที่เล่นเป็นเนี่ยเขาจะรู้ว่า quest สุดท้ายที่ทำให้เราได้โซนิกมาก็คือต้องทำตัวละครให้ได้สามดาวสองตัวนะครับพอทำได้แล้วเนี่ยก็จะได้โซนิกมาแล้วก็ปิดบอสอาชูราคาบุโตะเรียบร้อยและแน่นอนว่าพี่ได้ของฟ้า <laughs> ไม่เคยได้ของดีกับเขาเลยนะครับแล้วพรุ่งนี้เราก็จะตีเจ้านี่กันแล้วเมลซากาดขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการจบบอสกันเป็นอย่างดีนะตีบอสเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นเมื่อก่อนมันต้องรอรีตั๋วหกชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันให้ตอนตีสี่ตีห้าเลยอะตั๋วสามใบ ตีกันพรวดเดียวแบบนี้ฮะมันจะสบายขึ้นไม่ต้องมารอแบบสมัยก่อนเมื่อก่อนมันจะมีปัญหาตรงที่น้องๆบางคนติดงานบางคนติดเรียนกลางวันก็จะตีบอสไม่ได้นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครตีไม่ทันก็สามารถไปเมลสกัดได้เลย เมลสกัดมีคนตีคนเดียวเองเหรอ <laughs> ไทก๊อตนะมันตีอยู่คนเดียวเองนะพรุ่งนี้พี่น่าจะได้ลุยตัวนี้ไปลุ้นไอ้พวกนี้ไงไปลุ้นพวกของม่วงเนี่ยเนี่ยทำ damage สิบแปด เอ็ม ขึ้นไปลุ้นของม่วงเพราะว่าตอนนี้เกลือความไวจัดๆไม่ว่าจะเสียกระป๋องม่วงไปแค่ไหนก็ไม่เคยได้ของความไวเลยนะฮะไปดูของมูเมงเนี่ย เนี่ยเนี่ย ของมูเมงเนี่ย แค่นี้ของฟ้าของเขียวตลกทำไมมันเกลือขนาดนั้นนะแล้วดูอ่ะความเร็วนะปั๊บ นี่ครับ ของความไวทั้งหมดมีเท่านี้ เนี่ยของความเร็วทั้งหมดในตัว มีเท่านี้อ่ะ น้อยไหมอ่ะ น้อยเกินไปฮะน้อยเกินไปไม่ไหวฮะไม่ไหวมีเท่านี้จริง เมทัลไนท์ตัวเดียวมันอาจจะแบกไม่ไหวนะแบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายมันร้องไงก็ไม่รู้เอาไปให้ทีเจเขาร้องกันร้องไงก็ไม่รู้นะแต่ขอตัวเป็นเพื่อนของเมทัลไนท์หน่อยสิ นี่ ขอเป็นเกียโรสเกียโรได้ไหม เกียโรสเกียโรเข้ามาในทีมหน่อยไม่ก็ซูเปอร์ดอยซูเปอร์ดอยนักชายใช้ไม่ได้ละเพราะมันจะ passive ทับกับเมทัลไนท์นะ ที่เราต้องการมีเกียโรสเกียโรนะ น่าจะตัวเดียวเลยในเนี้ย ที่มันดีอ่ะมาสุ่มมาเลยอยู่ด้วยความหวังตั๋วแดงสิบใบจัดไปดิกิกี้มาแล้วครับอุกกาบาตตกลงมาแบบนี้ไซตามะก็บอกว่าขอกระโดดต่อยแล้วก็ชาร์จพลังกระโดดใส่อุกกาบาตระเบิดตุ้มกลายเป็นประกายแสงสีม่วงหมดหวัง ไม่ได้มีวงมีหวังอะไรกับเขาเลยเจ้าพวกเองเอ้าที่คิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องวิวัฒนาการนี่มัน ด็อกเตอร์จีนัสชัดๆอ้าวตัวใหม่ด้วยโอ้ยปลดล็อกพลังนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะจักรพรรดิเด็กเปิดใช้จักรพรรดิเด็ก combo พลังโจมตีโอเค นี่ เอช พี เพิ่มขึ้น เฉพาะจักรพรรดิเด็กเหรอเมทัลไนท์ไม่ขึ้นเหรอ อย่างน้อยก็ได้ปลดล็อกนะครับนะยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นใน ไอ ดี ของเราบ้างโอ้ตอนนี้กิลกีกี้เริ่มเข้ามาในหลากหลายอันดับและอันดับหนึ่งอันดับสามอันดับห้าหกเจ็ด อันดับเก้านะยาตบหนูนะไม่มีกิลเหรอ ที่เขาขอเข้ากิลเนี่ยนะเอาขายด้วยขายเจ็ดร้อยเฮ้ยตัวละครน่าสนใจว่ะเฮ้ย ขายเจ็ดร้อยมีหน้ากากหวานไม่ฟูกินะมีหน้ากากหวานนี่มันคือการันตีมันความไวอ่ะไม่ต้องปั้นโซนิกห้าดาวตอนนี้พี่ต้องเสียเวลามาปั้นโซนิกห้าดาวนะครับใครมีใจบุญนะกำลังศรัทธาบริจาคเศษโซนิกให้พี่หน่อยพี่ขอไปแล้วนะในกิวอ่ะ ระดับสิบสอง สิบสามเนี่ยสิบสี่กิลกิกี้หมดเลยนะน้องๆเราเล่นเก่งนะครับดันพลังกันขึ้นมาแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ตอนนี้กำลังทำพลังอยู่ดองของด้วยนะใจหมาอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็น้องที่อยู่กิลอื่นก็มีนะขอบคุณที่เล่นด้วยกันนะเราจะแบ่งแยกกันเลยว่าใครอยู่กิลนั้นกิลนี้นะครับตอนหลังเนี่ยขอให้มาร่วมเล่นด้วยกันแล้วก็ไป guild war ด้วยกันและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะในคลิปนี้เมทัลไนท์วันที่หกนะครับเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่าครับก็เดี๋ยวจะเล่นเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะมันไม่ใช่สายฟรีหรอกมันเติมนิดๆนะแต่พอเติมให้ ไอ ดี มันไปได้มันพอสู้ใครเขาได้แล้วกันก็ฝากติดตามกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็พิมพ์พูดคุยมาครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เจอกันในไลฟ์สดครับทุกวันตอนหนึ่งทุ่มด้วยนะ donate ได้ด้วยดินะ donate ค่าเมทัลไนท์ให้หน่อยตอนนี้เนี่ยโอ้โหร้อนหมดแล้ว <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับเจอพรุ่งนี้นะ